อันนี้ชะนีเนาะ
ชะนี
เนี่ยใช้ชะนีจะใบประมาณนี้ครับเนี่ยจะเล็กๆป้อมๆอย่างนี้โอ้โหแต่
อันนู้นพวง
อันนี้ก็ดันใหญ่เฉยเลย <laughs> อันนี้ชะนีจริงๆนะครับต้องถามเจ้าของแปลงก่อน
อืม
<laughs> โอ้เพราะใบใหญ่ใหญ่ใหญ่เป็นหมอนเลยครับ
ซื้อของเจ๊มาแหละ
นี่
เนี่ยซื้อมาจากเขามาขายตลาดนัด
เพราะปกติมันต้องประมาณนี้ชะนีนะใบจะต้องเล็กๆประมาณนี้ นี่สมบูรณ์มากแล้วก็ตอนแรกมันสูงชะลูด ใช่ไหมอันนี้ตัดไปกี่รอบแล้วนะ
สองรอบ <laughs> แต่ไม่ได้ตัดเยอะตัดนิดหน่อยไปตัดเยอะไม่ได้ไง
สองรอบแล้วครับ <laughs>
แต่ต้นมันเล็กก็ตัดนิดนึง
เนี่ยถ้าสูงชะลูดแล้วก็กิ่งก็แล้วกิ่งฝอยกิ่งมีจำนวนเยอะเนี่ยต้องเคลียร์จำนวนชั้นของกิ่งแล้วก็ เนี่ยครับอันนี้มันก็เลยเริ่มออกข้างแล้วเนาะเร
ข้างล่างมันก็ตัดแล้วนะเราว่าจะตัดแล้วมันเป็นชั้นๆมาแล้วนะ
ิ่มใหญ่ ครับครับ
ชั้นๆก็แค่นั้นนะ ถ้าตัดต่ำลงมามันก็ต้องตัดกิ่งใหญ่
คืออย่างถ้าต้นหน้าบ้านเนาะที่มันทรงสวยอยู่แล้วเนี่ยเราก็ยังไม่ต้องรีบตัดแต่ถ้าทรงที่ว่าสูงชะลูดเนี่ย <laughs> ก็ต้องรีบตัดอย่างเงี้ยก่อนนะครับ
ตัด
เดี๋ยวพาไปดูต้นนั้นเนาะโอ้โห
มันนิดนึงถ้าตัดมากกลัวมันจะเป็นกิ่งประธานคู่อะไรตัดเยอะ ต้นนี้ก็ตัดไปแล้ว
ชุดนี้ก็ตัดไปแล้วเหรอครับ
ตัดแล้วเนี่ย
ดู เนี่ยครับ
ถ้าไม่ตัดหุ้ยไปที่ไหนวะ
เนี่ย ชุดนี้ไหลครับมันไหล <laughs> เนี่ยถ้าเริ่มเขาเรียกว่าสูงชะลูดไปเนี่ยต้องคุมสักรอบหนึ่ง
อันนี้ก็ตัด อันนี้ก็จะเอาเชือกมาดึง เพราะว่ามันจะเป็นประธานคู่เราเอาเชือกดึงให้มันถางมา
เนี่ย แต่ถ้าชุด เนี่ยชุดอย่างเงี้ยถ้ามันกลางสวยอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องรีบตัดครับ แต่ถ้าเราสูงชะลูดต้องคุมไว้เลย อย่างต้นนี้เนาะมีต้นที่อยู่ข้างบ้านเดี๋ยวเราไปถ่ายกันอีกทีนึง เนี่ยอันนี้แบบสวยมากอันนี้ตัดไปแล้วเหรออันนี้ตัดไหมยังไม่ได้ตัดไหม
ตัดหมดแต่ไม่ได้ตัดเยอะ <laughs> อุ้ยเธอนั่งก็ตัดแล้วแต่ไม่ตัด
เนี่ย เอ๊ะชุดนี้อายุเท่าไหร่เองอะ
อันนี้มันก็2 ปีแล้วมั้งจ้า
อุ้ยไม่ถึงมั้งต้นนี้ไม่ถึงหรอก
ถึงเปล่าว่าไม่ได้ไม่น่าถึงหรือปีฝาก็เพิ่งจะปลูก <laughs>
ไม่ถึง ก็เพิ่งลงเองอันนี้น่าจะปีกว่าเดี๋ยว
แต่อันเนี้ย